อ่ะสวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่าเห็นคันสีส้มๆคันแบบนี้เป็นใครไม่ได้ฮะ นอกจากเจ้าส้มเช้งขับโดยหัวหน้าโจจอมโหดเรา ดูดิ บ่อเปียกๆเละๆดินสมองสมองเนี่ย ชอบจัดเลย ก่อนอื่นอย่าฮะพาดูสภาพบ่อก่อน แต่งไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่นะ เพราะพื้นข้างล่างเป็นดินสมองครับขุดได้ก็ขุดได้ไม่ลึกดูดิ ขุดได้แค่เมตรหน่อยๆเอง น้ำก็ซึมแล้ว ซึมออกมาแล้ว แล้วข้างหน้าก็เป็นดินทรายด้วยนะ ไอ้นี่ผมว่าคงจะแต่งคูไม่ได้หรอกล้วงๆกองๆให้ก่อน ขอให้ขุดไส้ในให้จบก่อนครับ เดี๋ยวค่อยแต่งเอา ด้านนี้นะจะแต่งได้ก็เฉพาะด้านสูงๆอ่ะอันนู้นอาจจะมีหน้าดิน แห้งๆอยู่ แค่เนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก เละ โอ้โหเกือบมาไม่ทัน จะเสร็จอยู่แล้ว ขุดไส้ใน เป็นรูปบ่อเสร็จอยู่แล้วฮะ ไม่เคยกลัวนะไม่เคยกลัวจมนะ <laughs> นี่หลังจากหลังสงกรานต์ไปแล้วนี่เตรียมพบกับหัวหน้าโจ้ยเลยฮะ ช่วงที่ผ่านมานี่ไปทำงานหลวงครับ เกตปรับถนน ซ่อมบำรุงถนนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ออกล่างานเดี่ยวอีกแล้วฮะ เสร็จจากงานหลวงก็มาล่องานเดี่ยวเลยแต่ก็คงจะทำงานได้แค่ อีกวันนี้ก็พรุ่งนี้นะ เพราะว่าปลือนี่ก็สงกรานต์แล้วจะจอดแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินลุยน้ำไปเลย ไม่กลัวจมเลยเนี่ย เออโอ้ดูดิแสดงว่าข้างล่างนี่แข็ง งานนี้ผมว่าไม่ได้จับปลาแล้วครับ จับเป็ด ดูดิเป็ดเล่นน้ำเต็มเลยฮะ โอ้ กล้าลงไปแดะ แสดงว่าต้องจิ้มดูแน่นอนเลยดูดิดิ และตรงนี้ทำไมข้างล่างมัน มีแต่แบบดินสมองเลยล่ะหรือว่าข้างหน้ามันแข็งข้างล่างมันน่วมดูดิ โอ้เป็นผมผมไม่กล้าลงไปหรอกนี่ อ่ะ จะปล่อยน้ำนะครับ ขุดเสร็จแล้วปล่อยน้ำนะครับ หาปลาแล้วครับทีนี้ หาปลาหัวหน้า นี่ปล่อยน้ำเข้าบ่อแล้วฮะ อ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีปลาไหมเฮ้ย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 เอ๊ะเก็บกดมาหรือเปล่าเนี่ย เสร็จงานหลวงเมื่อวานครับ โอ้โหเกือบเดือนหนึ่งเต็มๆเลย ลุยงานหลวงฮะ งานหลวงซ่อมถนน ขับรถเกตรถโบส นี่แหละที่ผมไม่ค่อยได้ไปถ่ายเพราะว่าแกไปรับงานหลวง ไว้ฮะ อ่ะสวัสดีครับ
หาคนเร็ว
อืม ช่างเบิ้มนี่พอรู้เลยนะว่าที่ไหนจะมีการจับปลานี่จะมาเลยนะ ทิ้งงานทิ้งกุญแจไว้ก่อนเลยเครื่องไม้เครื่องมือช่างเนี่ยทิ้งไว้ก่อนเลย
สนไม่สน
ไม่สนใช่ไหม มาดูปลาก่อนเลยฮะ
มากินปลาแล้วกินเป็ดดีกว่า
ถูกต้องครับผมว่ากินเป็ดดีกว่า
ผมจีตบอย่างเดียวไหม
ดู เป็ดเต็มเลยนะเป็ดเขาเลี้ยงไว้ โอ้โห กา แสดงว่าจิ้มไว้ก่อนล่วงหน้าแน่นอนเลยจิ้มมาทีนี้ว่าเอาแมคโครกดดูนะ ว่ามันแข็งไม่แข็งไม่งั้นคงไม่เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอก ดูครับ มาทันพอดีฮะ นี่โอ้โหแข็ง เดินได้สบายเลยอย่างเงี้ยกดดูเงี้ย มาทันพอดีเลยทันเปิด น้ำลงพอดีฮะ โอ้ผักบุ้งเต็มเลย เอาละ คอยจ้องตะครุบแล้ว อย่ารอให้น้ำลดกว่านี้สักหน่อย อ่ะเดินไปเดินมาหิ้วอะไรมาเนี่ยอ้าว ได้แล้วครับปลาตัวหนึ่ง ไอเราก็นึกว่าเดินตักอะไรมา นี่ ปลาพยาบาลครับโอ้ยไม่ใช่ปลาหมอ
ปลาแพทย์ปลาแพทย์
ปลาแพทย์ใช่ไหม อ่ะ ได้แล้วครับปลาหมอ ปลาแพทย์ปลาแพทย์ ตาดีซะเหลือเกินนะ ตาอย่างกับนกขแมวนะ จ้องนี่โอ้โห พอเห็นปุ๊บเอามุกี้ตักขึ้นมาปั๊บเลย อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันไหลสักหน่อย ให้มันแห้งประมาณนี้สักหน่อยนี่ช่วงนี้ก็แหวกหาไปก่อนแหวกหาไปก่อน อ่ะเดินไปเปิดน้ำ ในบ่อที่เป็ดกำลังลงอยู่นั่นไหลออกมาครับโอ้โหเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า กลับมาแล้วครับสไตล์เดิมครับชอบเก ชอบแกล้งชอบเยนี่ รอให้น้ำมันแห้งลงสักหน่อยไหม แล้วตรงนี้ทำอะไรป่ะหรือไม่ต้องทำแค่เปิดน้ำเฉยๆทำอีก ขอ เดี๋ยวค่อยมาแต่งคูทีหลัง ให้มันแห้งก่อนนะนี่ยังแต่งไม่ได้มันเปียกดิมันเปียก อ๋อทำเหมือนกันครับ ขุดแบบตัวนั้นแหละ แต่เปิดน้ำให้ลงก่อนให้มันแห้งสักหน่อยก่อนนะ ถ้าปลาไม่ได้ก็เอาเป็ดเลยเนาะ ถ้าปลาไม่ได้ก็เอาเป็ดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งสักหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยดูหัวหน้าจร๊ยทำงานต่อ ได้ไปแล้วตัวหนึ่งปลาหมอ อ่ะ ปล่อยหลังจากเราปล่อยให้น้ำแห้งลงสักหน่อยนะ เดี๋ยวหัวหน้าจร๊ยจะขึ้นไปลุยต่อฮะ เดี๋ยวจะหาปลาไปในตัวทำงานไปในตัวฮะ งานนี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายนะ เห็นหัวหน้าจร๊ยว่าแล้วหลังสงกรานต์ค่อยมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวเสร็จจากบ่อนี้ปุ๊บก็ เข้าไปบริษัทล้างรถล้างลาพรุ่งนี้บริษัทมีการเลี้ยงครับเลี้ยงลูกน้องว่างั้น ก็สังสรรค์กันครับหลังสงกรานต์ จบงานนี้นะจบงานนี้เข้าบริษัทพรุ่งนี้ก็ เถ้าแก่เลี้ยงว่างั้น และหลังสงกรานต์ค่อยมาลุยกันต่ออ่าฮะลุยกันต่อฮะ หัวหน้าจร๊ยคุยผมว่าเฮียงานนี้ ถ้าปลาไม่มีเดี๋ยวเราเอาเป็ดก็ได้ฮะ <laughs> แกก็เซลไป เซลให้เจ้าของเขาตกอกตกใจไป อ่ะเดินมาเปิดน้ำสักหน่อยฮะ งานตรงนี้ต้องมาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ยังไงก็ไม่เสร็จแล้วครับเพราะว่าดินมันเปียก ปั้นคูไม่ได้ต้องรอให้มันแห้งก่อนถึงจะมา แต่งปั้นคูให้ฮะ ช่วงนี้ก็รถเริ่มเยอะแล้วนะฮะ คนเริ่มกลับสงกรานต์กันแล้วฮะเริ่มมากันแล้ว ผมก็ จะจอดเหมือนกันทำงานพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็จะจอดเหมือนกันครับไม่เสี่ยงนะ เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาช่วงสงกรานต์นี่ ไม่ดีเลยนะ คดีนี่เกิดผิดพลาดมานี่สองเท่าเลยนะ ให้จอดไม่จอดครับยังวิ่งดินอยู่ก็ไม่ได้ต้องจอดครับ เจ็ดวันอันตราย ตามที่เขาว่า อ่ะเนี่ย เปิดน้ำใหม่ให้ไหลออกให้หมดเหลือหน่อยเดียวครับ เหลือเฉพาะแอ่งนี่แหละ แต่มองดูแล้วปลาอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่อะอาจจะนิดหนึ่ง ทำเป็นบ่อครับบ่อตื้นๆเลยสองบ่อ ปั้นคูใส่กว้างๆไว้ ทิ้งไว้แห้งรอบหลังค่อยมาอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ เปิดน้ำก่อนครับเปิดให้แห้ง โอ้โอ้โอ้ปลากระดีปลากระดี จะมีปลาไหลหรือเปล่าน่าจะมีนะ สภาพพื้นที่น่าจะให้มีอยู่ อ่าอ่าอ่าชอและชอและชอและไม่เอาหรอกตัวเล็ก ไอตอนนี้ไม่เอาหรอกนะแต่เวลาไม่ได้ปลาปุ๊บถามหาเลยตัวปลาตัวเมื่อกี้หายไปไหนเหมือนกัน เออ โอ้ดินข้างล่างนี่แข็งดีนะ แข็งแต่ข้างหน้าฮะขุดไปประมาณเมตรกว่าก็ เจอดินเปียกแล้วอย่างกระบอกนั่นน่ะ บ่อที่ผ่านมาฮะ มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลย เดี๋ยวหลังสงกรานต์เนี่ย ได้เห็นหัวหน้าจร๊ยเต็มๆแน่ฮะ อ่ะเปิดน้ำก่อนครับ เปิดน้ำเสร็จแล้วก็ ต้อง ปล่อยไว้อีกสักแป๊บหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีอ่ะไปถึงชั่วโมงฮะเดี๋ยวค่อยลุยงานกันต่อ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ